ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาโดยประมาณ 11 โมงเช้านะครับที่จะมา พบกับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะทำการวิเคราะห์ภาพรวมอัปเดตสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ตอบคำถามหุ้นรายตัวให้กับท่านนักลงทุนนะครับซึ่งทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ เพจของเราที่ Facebook นะครับเพจของ aira นะครับเพื่อจะวิเคราะห์ภาพรวมตลาดเป็นยังไงบ้าง เรามาดู ก็บรรยากาศก็ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นเก็งกำไรกันตัวเล็กตัวน้อยตัวมี story นะครับจะเห็นได้ว่า Most Active เนี่ย ไม่มีหุ้นใหญ่เลยนะครับ ไม่มี Big Cap เลยมีแต่พวก Small Cap Medium Cap นะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับตัวใหญ่ๆนี่ไม่เล่นกันเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูภาพรวม คือต่างชาติเนี่ย เขาหยุดขายแล้วนะครับไม่ค่อยมีแรงขายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเองเนี่ย ถึงจะยังไม่แข็งไม่ยอมแข็งค่ากลับเข้ามาแต่มันก็อยู่ในภาวะ โอเวอร์บอทสูงมากนะครับอยู่ถึง 83% กว่าแล้ว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันขึ้นยากอะ โอกาส มีข่าวดีนิดเดียวนี้พร้อมจะแข็งค่ากลับเข้ามาลงมาทันทีถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะเป็นสัญญาณบวกต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ ของเราเอง แนวรับ 1350 ก็เอาอยู่นะครับแต่ว่ากำลังฟอร์มตัว เพื่อ จะมี technical rebound หรือเป็น Reversal Pattern กลับขึ้นไปนะครับตรงนี้ยังผันผวนอยู่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับและอาทิตย์หน้าเนี่ยหยุด3วันด้วย เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็ฟันหลอเปิดวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสอีกนะครับซึ่ง ในภาวะอย่างนี้เนี่ยตลาดก็ไม่อยากจะถือ ความเสี่ยงนะครับเพราะว่ายอดการติดเชื้อก็พุ่งไม่หยุดเลยนะครับ 14,000 แล้ว นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยมันครบ2อาทิตย์ของการล็อกดาวน์แล้วมันน่าจะดีขึ้นบ้างนะ ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องของล็อกดาวน์แล้วแหละ เป็นเรื่องของวัคซีนแล้ว นะครับนอกนั้นก็ดูค่าน้ำมัน น้ำมันก็กลับมา ก็จะเป็น uptrend นะครับลงไปวันเดียวกลับมาคืนที่เดิมแล้ว นะครับ ต่างประเทศก็ ลักษณะเดียวกันเมื่อวานบวกทั้งแผงเลยนะครับเอเชียวันนี้ก็ลง ก็คล้ายๆกัน นะครับ วันนี้ก็หุ้น ตัวเล็กตัวน้อย Most Active นี่ไม่มี Big Cap เลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ PK ขอแนวรับแนวต้าน CSP ครับแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2.34 บาท นะครับ234แล้วถัดไปถ้าเบรกได้นะครับก็258มีแนวโน้มจะเบรกนะครับวอลลุ่มมา ดูโอเคเลย ส่วนแนวรับ2.22 บาท 2.20 บาทก็เป็นแนวรับแล้วนะครับ ครับ สตีลเหล็กเหรอวันนี้เรามาเล่นเหล็กกันนะครับ เล่นเหล็กก็ต้องระวังนิดนึงนะ โซนิก หุ้นอย่างเงี้ย โซนิกก็ let profit run นะครับ แต่ short term เนี่ยมัน overbought นิดนึงอาจจะปรับฐานได้นะครับแนวรับมันอยู่ ไกลอยู่พอสมควรนะครับ 4.60 บาท 4.70 บาทเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ แนวรับอยู่ประมาณ 4.80 บาทนะครับ 4.80 บาท SMT แนวรับนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ตรงนี้ก็อยู่แนวรับพอดีนะครับ 4.70 บาทแนวรับนะครับส่วนแนวต้านแรกอยู่ 7.25 บาท แล้วก็อีกที่หนึ่ง 7.45 บาทนะครับ เซเว่นอัพ หุ้นยอดเยี่ยมแห่งปี โอ้โหบอสุดเลยนะครับ แนวรับอยู่ลึกมาก แนวรับไปอยู่เส้นนี้นะครับ คุณดี PTTGC โอ้นี่เป็นขาลงเต็มเหนียวเลย ต้องเบรก58 50ให้ได้เพื่อจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ แต่ RSI อะไรก็เป็นเริ่มเป็น bullish divergence แล้วนะครับ ต้องเบรกเส้นสีแดงนี้ให้ได้ประมาณ59นะครับถึงจะเปลี่ยนแนวโน้มจบขาลงสักทีหนึ่งนะครับ โอเค คุณพัฒนากรเหรอ ที่ ถามจุด stop loss ดีครับ เป็นคำถามที่ดีเล่นพวกนี้ได้แต่ว่าคุณต้องมีจุด stop loss ให้ดี คือประเด็นคือก็เปิด gap ไว้ที่1.86 บาท นะครับ ไม่ควรลงต่ำกว่านี้จุด stop loss ไม่ควรลงต่ำทำ new low ต่ำกว่า1.186นะครับ เพราะการปิด gap เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณไม่ดีนะครับเปิดแล้วต้องไปเลยนะครับห้ามลงมาปิด ถามตัว S วันนี้คำถามอินเทนมากนะตัวเล็กตัวน้อยไม่มีอะไรเลยนะครับวอลลุ่มไม่มา มีดีอย่างเดียวคืออยู่แนวรับเฉยๆนะครับ อยู่ที่แนวรับเฉยๆนะครับ คุณวันนี้สวัสดีครับ FPI รุ่นอะไรอ่ะ ครับก็ Let Profit Run นะครับ ยืนเหนือ เส้นนี้นะครับ K-Bank นะครับคุณชัยรัตน์ถาม K-Bank ยัง ไม่ค่อย ยังไม่มี Reversal Pattern เลยนะครับหลังจากลงแรงๆ คงต้องรอ Reversal Pattern ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ น้องเมย์ครับสวัสดีครับ WICE กับ Siri ครับเขาจะไซด์เวย์อยู่นะครับอยู่ระหว่าง 9.70 บาทถึงประมาณ 10.80 บาทประมาณนี้ 10.60 บาท แต่ใส่สวยนะ ประเด็นคือถ้า10 <coughs> เบรก 10.80 บาทได้นี่จะเป็น buy signal นะครับ ไปเล่นกันทีหนึ่งประมาณ12 บาทเลย RSI สวยอะนะครับถ้าย่อลงมาก็ทยอยซื้อได้นะครับ เล่นสั้นนะครับ คุณน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ แฟนพันคนตัวจริง รบกวนกรุงไทยเหรอครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ กรุงไทยเนี่ย เพราะว่า เล่าสตอรี่นิดหนึ่ง กำลังยกให้เป็น ลูกรักตัวใหม่ นะครับก็คือ เขาประกาศงบการเงินเมื่อวานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในงบการเงินเนี่ยนักวิเคราะห์ พื้นฐานในร่างของเราเนี่ยคุณโด่งบอกมีงบการเงินค่อนข้างสวยมาก นะครับคุณภาพสินทรัพย์ดีขึ้นนะครับ NPL ก็ดีขึ้น เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวกรุงไทยแบงค์เนี่ย มีการตัดสินกันนะครับว่าไม่ใช่รัฐวิสาหกิจนะครับก็เป็นเอกชน ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการหนี้เสียนะครับปรับโครงสร้างหนี้ ทำได้สะดวกง่ายขึ้นเยอะเมื่อก่อนต้องตั้งคณะกรรมการนู่นนี่หลายชุดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะทำคล่องตัวเหมือนเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้ คุณภาพสินทรัพย์ดีขึ้นเยอะ นะครับแล้วก็การตั้งสำรองเนี่ยปัจจุบันตั้งไปแล้วเกินไปถึง 160% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเทียบเท่ากับแบงก์ใหญ่ทุกตัวแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าเขา turnaround แล้วนะครับเปลี่ยนจากหุ้น เมื่อก่อนไม่มีใครมองเลยนะครับ กลับมาเป็นหุ้นที่แนวโน้มดีมาก นะครับ RSI ก็บอกสัญญาณซื้อด้วย นะครับก็เลยมองยาวๆรอบนี้ถ้าตลาดไม่เป็นอะไรไปเนี่ย น่าจะขึ้นได้ มอง ต้านแรกไว้ประมาณ12 บาทนะครับ target แรก ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับกรุงไทยแบงก์ story ดีนะครับ หลุดจาก แบงก์ที่เมื่อก่อนอะไรเดีย ไม่มีใครเคยมองเลยนะครับกลายเป็น งบสวย มิ้น กำลังฟอร์มตัวอยู่เหมือนกันนะครับที่แนวรับของเขาณจุดนี้เนี่ยแล้วก็มีพัฒนาการที่ขายธนาคารต่างประเทศ โรงแรมที่ต่างประเทศเราไปได้ 4,000 กว่าล้านนะครับก็เป็นการเสริมสภาพคล่อง นะครับก็น่าจะทยอยซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะเขาไซด์เวย์อยู่ตรงนี้นะครับประมาณ29ถึง33 บาท75ประมาณนี้นะครับ29ถึง34ครับตัวเลขกลมๆนะครับ โอเค ตอบครบถ้วนแล้วนะครับ สรุปวันนี้กรุงไทย กำลังยกแท่นขึ้นเป็น ลูกรักตัวใหม่นะครับ ภาพรวม ตลาดก็เก็งกำไรกันเต็มเหนียวเลยนะครับ ก็เล่นได้นะครับแล้วก็เต็มจุด stop loss ให้ดีนะกันแต่ละตัว นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ